สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อกกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้นะคะ มื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันศุกร์ที่ สิบสี่ สวัสดีวันวาเลนไทน์เนาะ เช้าเช้า วันนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์กับวันหวยออกของรัฐ อ่าของลาวพัฒนา อ่าวันนี้ล็อกกิ๊กก็จะมาสรุปโค้งสุดท้ายของลาวพัฒนานะคะ แล้วก็ขอขอเปิดตัวเซียนใหม่ เนาะค่ะ ได้แนวทางใหม่มา เห็น เอฟ ซี เรียกร้องแล้วก็ ว่าหาแนวทางใหม่มาบ้างเนาะ ล็อกกิ๊กก็จะพยายามหามาให้ แต่ว่า ถืกอกถูกใจ เอฟ ซี แฟนคลับบ่นั่นก็ แล้วแต่ เอฟ ซี จะพิจารณาแล้วกันเนาะ เอาไว้เป็นแค่แนวทางเป็นอีกหนึ่งทางเลือก สำหรับ ของ สามเซียนสี่เซียนที่เอามาวางมือนี้เป็นมือแรกเนาะค่ะ อ่าก็จะมีของเลขลับนางฟ้าก็อาจจะคุ้นหูกันแน่เพราะว่าขอมาจากทางมาดามเนาะแต่ว่ามาวางทางช่องของล็อกกิ๊กนี่เป็นครั้งแรกงวดแรก แล้วก็ของเซียนจิระ เจนม อ่าแล้วก็ของเซียนซุ้มเนาะค่ะ ชื่ออาจจะบ่คุ้นหูเพราะว่า ใหม่เนาะค่ะมาใหม่ <laughs> เพิ่นก็สิ ส่วนมากเพิ่นจะเน้นที่รัฐบาลไทยเนาะแต่ว่าล็อกกิ๊ก พอรู้จักเพิ่นก็เลยขอ ว่าขอแนวทางลาวพัฒนาให้แหน่อยากได้เอามาลงจั่งซี้นะคะ ก็เลยขอเพิ่นมา หาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะคะเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางสรุปโค้งสุดท้ายลาวพัฒนาของทั้งหลายเซียนกันเลย อ่านี่ก็จะเป็นงวดแรกนะคะ งวดแรกของเลขลับนางฟ้าเนาะที่เอามาวางทางช่องของเรากิ๊ก งวดแรกครั้งแรก กราบขอบพระคุณหลาย ๆ ที่ให้แนวทางนะคะ ขอจากทางมาดามมากราบขอบพระคุณหลาย ๆ อ่าเพิ่นก็เคยลงทางช่องมาดามแล้วเนาะปังสุด ๆ อยู่สำหรับของเลขนี้ที่เอ่อของเงินเลขลับนางฟ้าเนาะงวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้าไปแต่ว่าเรากิ๊กก็สิบ่ได้ อินเสิร์ตขึ้นให้เนาะ บ่ได้เอาขึ้นให้เบิ่งว่า งวดที่ผ่านมาเพิ่นเป็นจั่งใดแต่ว่าคนที่รู้จักหรือติดตามทางช่องมาดามอยู่ก็เอาคงจะเห็น แต่ต้องขออภัยหลาย ๆ ที่บ่มีเอ่อย้อนหลังให้เบิ่งเนาะ งวดแรกครั้งแรกมาใหม่ไปใหม่กับ ทางช่องล็อกกิ๊กสำหรับเลขลับน้ำนางฟ้าเนาะ งวดประจำมื้อนี้เนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาของเพิ่นวิ่งรูดมีหนึ่งกับห้า สองตัวหกหางมีหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ห้าแปดห้าเก้าห้าเจ็ด สองตัวเน้นสี่หางนะคะมีหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด ห้าแปดห้าเจ็ดค่ะตัวเน้นตัวเจาะ เบิ้ลหนึ่งหนึ่งกับห้าห้า สามตัวสี่หางมีหนึ่งห้าแปดหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งหนึ่งห้าค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะสองหางสำหรับสามตัวนะคะมีหนึ่งห้าแปดกับหนึ่งห้าเจ็ดของเลขลับนางฟ้าไผจะไปต่อตามต่อกับแนวทางครั้งแรก ทางช่องของเรากิ๊กเนาะของเลขลับนางฟ้าเบิ่งหลักกับพิจารณาเอาเนาะค่ะมักกะจัดชอบกะเอาถ้ายังไม่พร้อมกะรอเบิ่งกันไปก่อนเนาะค่ะ เป็นแค่แนวทางเนาะไปต่อ อันนี้ก็จะเป็นของ เซียนซุ่มนะคะอ่าแต่ส่วนหลายเพิ่นจะเน้นที่รัฐบาลไทยเห็นเพิ่นหมานกับรัฐบาลไทยมาหลายงวดเนาะ ได้ยินข่าวได้ยินชื่อได้ยินเสียงก็เลยลองขอลองให้เพิ่น เอาลาวเนาะลาวพัฒนามาเนาะค่ะ ลองฝากฝากเนื้อฝากตัวไว้กับ เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่เนาะฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยกับเซียนซุ่มนะคะสำหรับงวดแรกของ ของเพิ่นมื้อนี้ให้เฮงให้หมานให้ปังไปกับมื้อวันสิบสี่วันวาเลนไทน์ไปนำกันเนาะ วันนี้ อ่าวิ่งรูดเนาะค่ะเพิ่นให้มามีสามกับสี่ แล้วก็บ่หลายหางพร้อมเนาะเราคิดก็ขอว่าอันอ่าแบบนิ่มๆสวยๆแบบบ่หลายก็ได้เข้าก็คือเข้าบ่เข้าก็ บ่เป็นหยังเนาะค่ะ สองตัวสี่หางมีสามหกสี่หก สามเจ็ดสี่เจ็ดตัวนิ่นตัวจอมีอยู่สามหางเนาะสำหรับสองตัวมีสามหกสามเจ็ดแล้วก็สี่หกค่ะเลขเบิ้ลมีหกหกให้เลขเบิ้ลมีสามสามกับสี่สี่ ต้องขออภัยหลายๆเว้าผิด สามตัวสามหางมีสามสี่หกสามสี่เจ็ด สามสามสี่นิ่นเจาะอยู่หางเดียวเนาะมีสามสี่หกค่ะตัวนิ่นตัวเจาะ อ่าลองไปใหม่กับแนวทางใหม่กับ เซียนซุ่ม ฝากเนื้อฝากตัวไว้อีกหนึ่งแนวทางเนาะค่ะ เลขทุกตัวก็มาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเนาะ เซียนที่สองกับแนวทางใหม่ครั้งแรกมือนี้เป็นครั้งแรกของคือกันเนาะค่ะสำหรับเซียน เซียนจิระสำหรับลาวพัฒนาเนาะคะวิ่งรูดเพิ่นให้มามีหนึ่งกับสอง สองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางมีหนึ่งสามหนึ่งสี่ สองสามสองสี่ ตัวนี้ตัวจอสองหาง สำหรับสองตัวนะคะมีหนึ่งสองเอ้ยหนึ่งสาม หนึ่งสามกับสองสี่ ตัวเน้นตัวเจาะเนาะเบิ้ลหนึ่งหนึ่งกับสองสอง สามตัวสามหางมีหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่หนึ่งสองสองเน้นเจาะอยู่หางเดียวหนึ่งสองหนึ่งสองสี่ค่ะ หน้าจอสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเซียนจิระเนาะ แนวทางใหม่ครั้งแรกฝากเนื้อฝากตัวเหมือนกันค่ะ ให้เฮงเฮงปังไปกับคืนนี้วันนี้สองทุ่มครึ่งปังปังมันๆเนาะ อันนี้ของเจ๊นมนะเจ๊นมวิ่งรูดเนาะค่ะ แนวทางใหม่เหมือนกันสำหรับวิ่งรูดห้ากับหก สองตัวหกหางมีห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า หกเจ็ดหกแปดหกเก้า ตัวนี้ตัวเจาะสามหางค่ะมีหกเจ็ด ห้าเก้า หกเก้า เบิ้ล เลขเบิ้ลก็จะมีห้าห้ากับหกหก สามตัวสี่หางมีห้าหกเจ็ดห้าหกแปดห้าหกเก้าแล้วก็ห้าห้าหก เน้นเจาะอยู่สองหางค่ะมีห้าหกเจ็ด ห้าหกเก้าค่ะแคปหน้าจอสำหรับแนวทางใหม่ตัวเลือกใหม่เอาไว้พิจารณากันลองเบิงลอง เปิดใจเบิงเนาะค่ะครั้งแรกเราคิดกับเพิ่งเอามาวางครั้งแรก อยากให้ เอฟ ซี ได้มีแนวทางใหม่ๆเหมือนกันเนาะ มันปังกับปังๆนะคะถ้าบ่ปังก็ต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับเนาะเลขก็มีเข้ามีหลุดก็ต้องขออภัยหลายๆขอให้มานกันแล้วกันนะคะคืนนี้สองทุ่มครึ่งกับลาวพัฒนาของทั้งสี่เซียนที่เปิดตัวใหม่เนาะ แล้วก็ อ่ามื้อนี้สรุปเลขเด่นนะเอาเลขเด่น เลขเด่นเลขรองเนาะเดี๋ยวเรากิ๊กก็จะขึ้นให้ไปนี่แหละค่ะก่อนที่จะเบิ่งตัวเลขแนวทาง สรุปเลขเด่นรวมเซียนเนาะค่ะ เด่นที่เจ็ด รองที่แปดเนาะ อ้างอิงมาจากแนวทางของทั้งหกเซียนเนาะค่ะหกเซียน อ้างอิงจาก แนวทางของทั้งหกเซียนนะคะสำหรับเด่นที่เจ็ดรองที่แปดอ่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบหรือใจตรงกันลองเบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าตัวจับคู่นี่จะตัวจับคู่ตัวชนนี่ ให้ เอฟ ซี ลอง จับคู่ลองชนมือเอาแล้วกันเนาะ <laughs> ที่เห็นอยู่ก็จะมีแต่เจ็ดเก้านะคะที่มันชนกันอิงอิงมาจาก แนวทางของทั้งหกเซียนเนาะค่ะ ตัวเลขตัวชนเนาะ อันนี้ไปต่อนะคะสำหรับสรุปอีกครั้งหนึ่งให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันกับแนวทางที่เคยลงไปแล้วเนาะลาวพัฒนาของล็อกกิ๊กรูดนะคะวิ่งรูดมีแปดกับเจ็ด สองตัวหกหางมีแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเน้นจออยู่สามหางสำหรับสองตัวมีแปดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเลขเบิ้ลแปดแปดกับเจ็ดเจ็ดสามตัวสี่หางมีแปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งแล้วก็แปดแปดเจ็ดค่ะเน้นเจาะอยู่สองหางสำหรับแปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดหนึ่งแคปหน้าจอสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเลขล็อกกิ๊กเนาะไปต่อของเลขมีที่มาลาวพัฒนาวิ่งรูดของเพิ่นมีหกกับเจ็ด สองตัวหกหางมีหกสองหกสามหกสี่เจ็ดสองเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสี่เน้นเจาะอยู่สามหางสำหรับสองตัวมีหกสองเจ็ดสองเจ็ดสี่เบิ้ลหกหกกับเจ็ดเจ็ดสามตัวสี่หางมีหกเจ็ดสองหกเจ็ดสามหกเจ็ดสี่แล้วก็หกหกเจ็ดตัวเน้นตัวจอสองหางสำหรับสามตัวมีหกเจ็ดสองหกเจ็ดสี่เลขมีที่มาของมาดามของมาดามคำนวณลาวพัฒนาวิ่งรูดมีสี่เจ็ดมีสี่กับเจ็ดสองตัวหกหางมีสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ค่ะตัวเน้นตัวเจาะสี่หางสำหรับสองตัวมีสี่แปดสี่เก้าเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเก้าค่ะเลขเบิ้ลมีสี่สี่กับเจ็ดเจ็ดสามตัวสี่หางมีสี่เจ็ดแปดสี่เจ็ดเก้าสี่เจ็ดศูนย์แล้วก็สี่สี่เจ็ดค่ะเน้นเจาะที่สองหางสำหรับสอ่าสามตัวมีสี่เจ็ดแปดสี่เจ็ดเก้าค่ะสองสุวรรณวิ่งรูดมีหกกับเจ็ดค่ะให้มาของสองสุวรรณนะหกกับเจ็ดสองตัวหกหางหกหนึ่งหกสองหกสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสามค่ะเน้นเจาะอยู่สามหางสำหรับสองตัวมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามแล้วก็หกสามเบิ้ลหกหกกับเจ็ดเจ็ดสามตัวสี่หางมีหกเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดสองหกเจ็ดสามแล้วก็หกหกเจ็ดเน้นเจาะอยู่สองหางมีหกเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดสามค่ะอ่าแคปหน้าจอของช่องสุวรรณเนาะของเซียนหนุ่มเซียนหนุ่มสำหรับลาวพัฒนาวิ่งรูดของเพิ่นนะคะมีเก้ากับแปดเด่นที่เก้ากับแปด สองตัวหกหางมีเก้าสองเก้าสามเก้าสี่แปดสองแปดสามแล้วก็แปดสี่เน้นจออยู่สี่หางเนาะค่ะสำหรับสองตัวมีเก้าสองสี่เอ่อเก้าสี่ แปดสองแล้วก็แปดสี่ค่ะ เลขเบิ้ลเก้าเก้ากับแปดแปดสามตัวสี่หางมีเก้าแปดสองเก้าแปดสามเก้าแปดสี่แล้วก็เก้าเก้าแปด ตัวนี้ตัวจอสองหางสำหรับสามตัวเนาะเก้าแปดสองเก้าแปดสี่ ชอเฉดชัย ของชอเฉดชัยเนาะค่ะลาวพัฒนาวิ่งรูดเป็นไหมามีแปดกับเก้าอ่าเด่นที่แปดกับเก้า สองตัวหกหางมีแปดหนึ่งแปดสองแปดสามเก้าหนึ่งเก้าสองแล้วก็เก้าสามค่ะเน้นเจาะอยู่สี่หางสำหรับสองตัวมีแปดหนึ่ง แปดสาม เก้าหนึ่งเก้าสาม เลขเบิ้ลมีแปดแปดกับเก้าเก้า สามตัวสี่หางมีเก้าอ่าแปดเก้าหนึ่งแปดเก้าสองแปดเก้าสามแล้วก็แปดแปดเก้า เน้นเจาะอยู่สองหางค่ะสำหรับสามตัวมีแปดเก้าหนึ่งแปดเก้าสาม แคปหน้าจอเนาะ มากับแนวทางใดชอบแนวทางใดก็อย่าลืมพิจารณาเอาไว้เป็นแนวทางสำหรับคืนนี้ สองทุ่มครึ่งขอให้มานขอให้เฮงขอให้ปัง แล้วก็ กราบขอบพระคุณแนวทางทุกๆท่านเนาะค่ะทุกๆเซียนที่ให้มาวางทางช่องบ่ว่าสิเป็นแนวทางใหม่แล้วก็แนวทางเก่าที่ให้มาอ่าเซียนเก่าที่ให้มาก็ขอบคุณหลายๆแล้วก็แนวทางใหม่ที่ให้มาลงทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณมากๆแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับที่เปิดใจรับชมรับฟังทางช่องล็อกกิ๊กอยู่ก็ขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นคนเก่าที่ติดตามมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมเนาะ เป็นกำลังแรงใจตั้งแต่เปิดช่องมาแล้วก็คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามากราบขอบพระคุณหลายๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ